ป๊าดบักหลายเลยน่ะ ไปแบบนี้บ่าวเคนเดี๋ยวขึ้นไปทำถุงส่งตามออเดอร์นะบ่าวเคนเนาะ
ครับ ผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง
อ่า
พากันไปใส่ที่ดักปูอีกแล้วจ้ะมื้อนี้
แมนออเดอร์หลายหลาย
<laughs>
สั่งไว้หลายๆจักสิได้บ่ได้
โอ้ยอย่าเพิ่งเว่าถึง
นั่นแหละ สั่งไว้จักสิได้บ่ได้
<laughs>
บ่ได้รับปากเด้อ เราก็บอกบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะเอาใส่ยาใส่กินให้มันอยากหมานแต่ว่า
แม่น
เขาบอกว่ามีออเดอร์ออเดอร์มันสิบ่หวานบ่เว้าดีกว่า
นั่นแหละ
จ้ะเหยื่อของเราก็เป็นปลาแดกเนาะกับหัวปลาจ้ะหัวปลาช่อน
เป็นไป
หัวปลาช่อนที่มันลงโต่งนะจ้ะส่วนหัวมัน เอามามัดรวมกันปลาแดกนะแม่บ่าวเคน
เดี๋ยวมัดทีละอย่าง ยังมีหลายเส้น
เอาปลาแดก อ๋อ ปลาแดกจุ่มเขากันโลด
มันว่าอยู่
บรรยากาศยามแลงจ้ะ บ่าวเคนก็ต้มเข่า ให้หมา นี่นี่ให้ไอตัวนี้แหละ อาบน้ำเนี่ยเด้อมือนี่เด้อบ่ขี้หูขี้ตาหันเด้อ หุ่น เอ้ย สกปรกมากเลยนะเธอน่ะ
ไม่รู้นอนหน้าบ้านมัน
มือนี้
นอนเล่น
พ่อเพิ่นเอาไปนอนใต้ท้องรถ อยู่หน้าบ้านผู้ตัวกระสีแดงๆเนี่ย
เด็กน้อย
เด็กน้อยในบ้านปั่นจักรยานเล่น ปลาแดกเลือกเอาตัวเยอะๆหลายๆเลย เพราะว่าอย่างยิ่งอาหารอยู่อยู่ทั้งคืนเท่าใด มันก็ยิ่งมีผลเอ็ดให้ปูมากินได้เรื่อยๆนะบอกเคนเนาะส่งกลิ่น กูเธอเอาใส่ปลาแดกสองสามต้นหัวค่ำเมื่อแล้ว แต่อันนี้เอาตัวใหญ่ๆโลดปลาแดกปลาแดกเออแต่นานแล้วจ้ะ ปลาแดกตัวใหญ่พวกนี้ค่ะ เอ็ดไว้ เอามาใส่ เห็นเด้ ถึงแน่บ่ถึงแน่แบบนั้นละให้เพิ่นเอ็ดกล้ามยุ่งหยั่งยุ่งหยั่งใส่อยู่ทุ่งนาเฮาคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวสิซอยเบาเคนใส่เหยื่อก่อนจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปใส่เนาะ บรรยากาศก็จักหน่อยก็สิมืดแล้วจ้ะ หลังแรกมุมข้างเถียงเฮานี่ปูมันจะหลาย แต่ตรงที่เขาแหว่งๆเนี่ยบ่แม่นปูกัดเด้อพี่น้อง มันเป็นเชื้อรา มัน เป็นอะไรบ่รู้เขาอ่ะ
เวลาลงไปแล้ว
เออ
นี่แหละ
ได้กินอยู่ดอกเนาะกดลงอีกได้บ่
ได้ พอแล้ว สุดแล้ว
เนาะ
ปิดแล้ว
ให้เหยื่อจมน้ำจ้ะนี่
จมแล้วพอดีแหละพอดียืดอย่างยืดอย่าง
<laughs> ไป
อ่ะไป
ทั้งเบิดมือเราใส่เจ็ดหลัง
เจ็ด
เอามาใส่ในนาห้าหกข้างบนถ้าติ๊กจะไปใส่หน้าตรงข้ามจักหลังนึงนี่แหละ ไป
ไป
คอยบอกเคนใส่ก่อน สิใส่ท้ายตรงนี่แหละจ้ะบัดนี้ผู้ท้ายตรงช่วงผู้บอกเคนปูอยากหลาย
จริงๆ
เออแล้วก็ไปใส่ตรงกอไผ่ผู้ ค่ายเลยบนนี้ค่ะโบมันบ่ค่อยอยากเข้า
นี่เนาะ
จ้าคุณปลา
ยามมันปูได้หลายเต็มเลย
แม่นอยู่ดอกยามไม่นั่นค่ะ เข้าตรงแล้วบนนี้ ปูนี่ มีปลาเข้าตรงไหมเหมือนกันเด้อ โอ้เห็นแล้วหนึ่งตัว
ช่วงนี้เนาะ
ปลาดุกจ้านั่นแหละนั่นแหละเออเราก่อนเราใส่บอลฮะแหละ
นี่
ปูมันหลายแล้วก็มาใส่ช่วงกอไผ่พอเด้อจักหลังเด้อ อืมเข่าเฮาเริ่มโทษแล้วเด้อจ้า อันนี้เพิ่นว่าพันหนองคาย โอ้รวงใหญ่เนาะ
ใหญ่
นี่จ้ะ เริ่มถอดแล้ว
ใหญ่ดีขนาดเลย
สวยขนาดเลย เห็นผลผลิตเห็นเข่าเฮาถอดรวงแล้วก็มีแห้งมีแห้งชื่นใจพี่น้องจ๊ะ ชื่นใจจังเลย
งามคัก
งาม
นี่เอาฝั่งนี้เลย
ดอกไอ้กระโตวาพี่น้อง ขาวๆนี่โอเคจะมาใส่ตรงนี้อีกหลังนึง
ตะปู เป็นตะปูลายลงไปเลย มับอืมพอดี
นั่นแหละ พอดีถม ไอ้นั่นแบบนี้แหละ
อันนี้ครับเป็นข้าว
เขากั้ม
ข้าวก่ำหนักช้า
น้ำลายโพดเลยนี่เขามาดำแบบลึกผลสุดท้ายกะ บ่ได้พี่น้องมันเปื่อยมัน
ก็ได้อยู่นะหากบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ถือว่าได้อยู่ที่แรกมันสิโล่งกว่านี้อีก
แม่น
สายหั่นเลยดิ
เขามาสามเนาะ
ใช่
ถ้าพี่น้องท่านจำได้นี่นี่เขามาสามกันนี่มุมนี่
มันถึงได้ที่แรกมันบ่ได้เลยนะ
แม่น
แถวนี้ฮะ
มาสามกัน
ได้มาเลย นี่แหละ
โอ้
ผลิตหนึ่งให้สองให้สามให้ตรงนี้
ถอดลวงเบิ้ลเลยไปบอกเคนไปเส้นนี้เลย
ถอดรวงแล้ว
ขึ้นไป
พัน
ขึ้นไปเฮือนทางนี้เลย งามอีหลีเด้อโอ้ยผูกใจ ลวงเข่าบักใหญ่
แล้วก็
เห็นแล้วชื่นใจ
ตัดหญ้าตัดหยางไว้โอ้ยเนี่ย
นะ มึงลวงเข่านี่บักใหญ่เลย อุ้ยผู้ใดอิดนาคุณมางามเท่าล่ะ
ปี
ไม
ปีที่แล้วเขาบ่ได้ปันใดด้วยซ้ำปีนี้เขาหู้แล้วเขาอัดน้ำได้ได้ยังขึ้นเลย
่ ปีนี้ก็สิได้เข่าเนาะบอกเคนเนาะ
แม่น
ปีที่แล้วได้สามสิบหกศพ มาเบิ่งกันปีนี้
มือใหม่ปีที่แล้ว
นี่ พุ่นนะ งามคักพุ่นนะ สมเข่าเพิ่นอยู่ไปบัดนี้ไปใส่สองหลังข้างบนเลยพาพี่น้องมายามอีกทีกับมื้ออื่นเศร้าเลยเนาะบอกเคนเนาะ
จ้า
สวัสดียามเช้าจ้า มา มายามโอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นเลยพี่น้องสวยงามมาก ตัดกับนาเฮาพุ่นนะ เฮ้ยโอ้ยกล้องกับโบโฟกัสเฉย เสียงบ่ทันมา คุณน่ะ ปาด เต็มเลย ฮะมันบ่ค่อยเห็นปันใดโอเคต้องยกสูงกว่านี้ จ้ะอันดิ ทั้งปูทั้งหอยเนาะ
ปูลูกหง
น่ะปูปลาเข่งกับเข้า ขนาดมุมนี่เพิ่งดักไปเมื่อก่อนเนาะเว้นวัน
มันก่อน
ยังเต็มอีก
ปลาออกอ่ะ
ปลาออกเอาปลาออก ไป พยายามหลังที่สองต่อจะเอ้ามีหูขาดพี่น้องปลาหล่นเป๊ะลงแล้ว กัดเลยได้อหะเนาะ แต่ปูมันออกบ่ได้จ้ะ หลังท้ายโต่งจ้า จักโตนี่
โอ้ยมีตัวใหญ่จ้ะ
ว่า
อืม
อืมเนมไปจนดำ ตัวใหญ่ๆอีหลี ตายอยู่จ้าดิ
อืม
นี่ สวยมากพี่น้องวิว อุ้ยพี่นะ ถ้าติ๊กแนมด้วยตา พี่น้องกับสีแนมเห็นคือกันเนาะแต่ว่าผ่านกล้องอาจสิเห็นโบหันปันใด นี่มองด้วยตาเปล่านี่คือน้ำค้างอยู่ปลาย ไปเข้ากันจะสวยมากตัดกับแสงอาทิตย์พุ่นนะ เว้ย วิวยอดเลย สวย โอเคไปปะแล้วค่ะแต่ว่า <laughs> ค่ะแต่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จ้ะ มาเบิ่งหลังนี่ ใส่ไว้อันนี้เลยทางน้ำเลย มีกี่ตัว
หอย
หอยเต็มเลย หอยกระปูปลาหาด ดำอุ้มทุ่มจักปูจักหอยไหมเนี่ยนี่
แม่น
อืม
ปูกับหอย
เข้ากันเลยปูกับหอยไป ฮะ หูเอียง บอกกิน กบไหมแน่
กบ
อืม
นอกจากแส
บลูคือกันมันอยู่แถวๆนี่แหละ
นี่นี่น้ำขุ่นตัวอยู่นี่นี่
งมดูค่ะ
มันไปแล้วมันเต้นไปพุ่นเลย
เอาบ่
มันเต้นจากตรงนี้ไปตรงพุ่น
ตอนเช้าๆในรวงเข่าถอดมันก็งามงาม ย้อนแสงพุ่นนะ รวงบักใหญ่บักใหญ่เลยอืม ชื่นใจ มันเป็นอะไรที่ชื่นใจจริงๆ เห็นเข่าออกมาลวงใสโอรวงใหญ่รวงงามเลย นะ หลังสุดท้าย หลังนี่ โอ้ไม่ผิดหวังหลังนี่ หลายคนหมู่ตัวนี่
อืม
อืม
อยู่
ใครอยู่แต่เอาจริงๆบุสูสติ๊กใส่มือเนาะ ใส่แบบว่าได้คาดหวังมือหลายคัก แต่มือนี่ก็หลายอยู่จ้ะแต่บุสูมือนั่นค่ะมือนั่นหลายอีหลีเด้ โอเคเก็บเอารอด
นี่ยัง
เอาไปต้มนี่หอยนี่ก็จังว่าหลายอยู่
เห็นบ่
เออ เอาใส่ไปเลย ถ้ามันบ่หลายค่อยไปเทแถวพุ่นอีกที แถวที่เราสรุปผลพุ่น พี่น้องผักกระโตวา เต็มนึงจักเอ็นไหนก็มันเนาะ เอาจริงๆมันอยู่น้ำนามันกับปลามาอาศัยแต่ข้อเสียมันเหมือนมันแย่งปุ๋ยนะบอกพี่เนาะ
ใช่เลยครับ
นี่ดิ
แบบนั้น
มันแย่งอยู่บอกพี่น้อง หลายอีหลีเด้ มือใหม่สิมาเก็บดอกเพิ่นไปกินกับแจ่วกับป่นนี่
อืม มีทุกวันทุกปี
เออ มันมีแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว มันคือสีบดับดอกเนาะ ถ้าว่าอยากให้อยากกำจัดมันก็ได้ ไปบอกแค่ทำไปรวมผลจากบัดนี้ว่าได้หน่อยได้หลายสำใด นี่จ้าผลงานทั้งปูจับหอย โอ้ยปูเนาะ สีม่วงเลยตัวนี้เป็นตะมัน หลังเหลืองๆเลย นี่จ้ะ ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่ อืมเนี่ยมารวมกันเลย
โอเคคือเอาไปส่งตามออเดอร์แล้วเพิ่นสั่ง
<laughs>
เป็นน้ำว่าวอยากส่งตามออเดอร์เนี่ยว่า <laughs> แต่ก็ถือว่าหลายด้วยเนาะผูก
หลายหลาย
แยกหอยก็ หลายอยู่จ้า พอได้ขายอยู่ได้ไหนได้
ได้ได้ เพราะว่า
นี่มึงเอาเลยนี่ดิ
อืม
จะได้หน่อยเด้ แต่ถ้าจะให้คือมือหาทรงหลังหาโทษอีหลี แล้วมือใหม่ก็ไปหาสูตรใหม่มาล่ออีกก็ ดูดิ เหลือแต่ปูโอ้ยบดไม่น้อยบ่พี่
หน่อยเลย
ป้า ป้า
อืม
ดบกหลายเลยน่ะ ไปแบบนี้บอกเคนเดี๋ยวขึ้นไปทำถุงส่งตามออเดอร์นะบอกเคนเนาะแต่ว่าลาพี่น้องก่อนจ้า
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า